เวลาบนโลกใบนี้มันให้เรามาน้อยมากๆเลยครับ
ยิ่งผ่าน
อยากเดินทางไปไหนด้วยกันก็ไปเถอะครับ อยากกินอะไรร่วมกันก็กิน
ทำให้
อยากทำอะไรด้วยกันก็ทำ มีโอกาสได้รักใครสักคนแล้ว ก็รักให้เต็มที่
ฉันดีใจที่มีเธอ
ทำให้ดีที่สุดครับ
ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนไหน